นายสถาพรมณีรัตน์ สส.ลำพูนพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าตัวเองและสส.พรรคเพื่อไทยได้รวบรวมรายชื่อ 20 รายชื่อเพื่อยื่นญัตติด่วนต่อสภาไปเมื่อวานนี้โดยในญัตติเป็นการเสนอตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการย้ายเมืองหลวงจากกรุงเทพมหานครไปจังหวัดนครนายกและเพชรบูรณ์หรือจังหวัดอื่นที่เหมาะสมเนื่องจากสภาวะแวดล้อมของโลกของประเทศไทยที่เปลี่ยนแปลงไปหลายด้านส่งผลให้เกิดวิกฤตภัยธรรมชาติทั้งการเกิดน้ำท่วมแผ่นดินทรุดรอยเลื่อนแผ่นดินไหวภัยสึนามิและจะต้องใช้งบประมาณฟื้นฟูเป็นจำนวนมหาศาลและจากการศึกษาพบว่ากรุงเทพมหานครในฐานะเมืองหลวงแผ่นดินทรุดโดยเฉลี่ยปีละไม่ต่ำกว่า 20 เซนติเมตรและประกอบกับภาวะโลกร้อนทำให้น้ำทะเลหนุนสูงขึ้นจึงเป็นไปได้ค่ะว่ากรุงเทพมหานครจะกลายเป็นเมืองบาดาลซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายและความเดือดร้อนแก่ประชาชนและบ้านเรือนที่อยู่อาศัยในเขตกรุงเทพได้
จะต้องขอมติจากวิป ขอเลื่อนเรื่องนี้เนี่ยเพื่อให้มีการศึกษา ขอให้สภาเลื่อนเรื่องนี้ให้เป็นการศึกษาวิปของรัฐบาลครับในเบื้องต้นเนี่ยเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็มีการพูดคุยกันและก็รับได้ในการที่จะ ร่วมกันในการพิจารณานะครับที่จะศึกษา นะครับได้พูดคุยกับหลายฝ่าย นะครับรวมทั้งเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยกันนะครับ